ครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Ezebo Channel นะครับผม เสียงอาจจะก้องๆหน่อยนึงนะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้นั่งเล่นอยู่ในห้องน้ำ มาเข้าห้องน้ำ เอาละ ก็หลังจากที่ว่าห่างหายไปนานนะครับผม ผมก็จะมาเปิดสกอร์ นะครับผม ช่วงนี้มันมีไอ้อะไรนะที่ว่าสามร้อยล้านอะไรที่แจกอะมันจะ มันจะแจกไอ้คัมภีร์ธาตุสามธาตุเลย นะครับผม แล้วก็อันนี้ มีไอ ไอ ดี เนี่ย ไอ ดี เนสองเนี่ย อัปเดตคือนี่ครับผม ได้ตัวนี้มา ไอตัวนี้ที่ได้เนี่ย ผมเปิดได้ตอนผมบวชอยู่ ผมบวชอยู่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมใช่ไหม ฉัน ฉันเพลเสร็จ ผมก็ขึ้นมา ผมก็เปิด ผมก็เปิด เออ คือแบบไม่ตั้งใจเปิดอ่ะ คือจะกดทำกิจกรรมอะไรที่ว่าเปิดอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมเปิดปุ๊บ อ้าว ได้มาผ่าเฉย กด ตอนแรกจะกดใบขาว แล้วเผลอไปโดนใบส้ม ซึ่งพี่คิดแล้ว ไอ้เหี้ย กูว่ากดรัวๆอย่างเงี้ย ต้องโดนใบส้มแน่เลย แล้วมันก็โดน แล้วมันก็ผ่า ผ่าแล้วมาอย่างนี้ผมก็ตกใจ เราถือว่ามีบุญนะเนี่ย ได้สีเหลืองเลย ตอนนั้นอยู่ในผ้าเหลือง นะครับ นอกเรื่องมามากพอแล้วเนี่ย ก็ที่อัปเดตนะ เออ ลืมบอก ตัวนี้เป็นห้าดาว ห้าดาวตัวแรกใน ไอ ดี นี้เลยนะครับ ใน ไอ ดี เนสองนะครับผม ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี กลางนะครับ ซึ่งเราจะมาเปิดสกอร์กันเลยดีกว่า สกอร์มีมืดสอง น้ำอย่างละหนึ่ง อ่า แล้วก็คัมภีร์เวทมนต์อีกห้า นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวซื้อใหม่ก่อน ซื้อเพิ่ม เก็บมานานแล้วมันก็ต้องซื้อเนาะ เจ็ดร้อยห้าสิบไปเลย เก้าสิบเอ็ด มารับของก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ มา เรามาเปิดกันเลยนะครับผม เริ่มต้นด้วยที่ สกอร์ธรรมดา สิบหกใบ เปิด เงียบนะครับผม มิโนทอร์ โกเลม แหม ได้ตัวฟิวชั่น ธนูเว้ย ตัวฟิวชั่นอีกแล้ว โอ้โห พลาน พาน พาน พาแล้วเปิดอีก ไม่พา อาร์ปี้ ไม่พา เงียบ เงียบฉี่เลย โอ้ย อินุคามิ ไม่พา เปิดไปเร็วๆเลยแล้วกัน ไม่พาปอดผีสิง ไม่ อยากกระตุกสีตกใจ อืม นักสู้แมมมอส พา ตัวอะไร ผัวไฟ เออ ดี ไม่ต้องฟิล ดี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  อืม อ่า ตอนนี้ก็บอกกันนะครับ ผมศึกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีโปรเจกต์ว่า จะเปิด ไอ ดี หลัก นะครับผมมีเยอะเลย เดี๋ยวรอวันที่เก้า วันนี้ดู ไอ ดี รอไปก่อน อืม เปิด คัมภีร์น้ำ เงียบ คัมภีร์ไฟ เงียบ จอมยุทธ คัมภีร์ลม เพนกวิน ได้เพนกวินโง่ๆมาตัวหนึ่งมาอันนี้ต่อ มิโนทอร์มืด อืม พญางู อืมแถมท้าย โอ้ย ไอ้เหี้ยมันเกิดอะไรไอดีนี้ทำไมไอดีหลักไม่ไปเปิดไม่ไปเกิด ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ถึงขั้นเสียใจมากถึงมากที่สุด อืมแป๊บนึงขอแคปหน้าจอกันนะครับ อืม ก็จบลงไปแล้วนะครับผมกับเปิด ไอ ดี กลางของผมนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวรอดูนะครับผมมีอีกสอง ไอ ดี ที่จะมาเปิดนะครับผม ตอนนี้อ่านไม่ได้ตัดต่ออะไรนะครับไม่ได้ใส่ เอฟ โอ Effect เพราะว่า อยู่ต่างจังหวัดคอมอยู่ที่กรุงเทพเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวไปเปิด ไอ ดี ใหญ่กัน และเรามาดูซิว่า แวมไฟมันจะไปเกิดที่นั่นหรือเปล่า โอ้ลูกพ่อทำไมไม่ไปเกิดที่นู่นครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมบายบีเท่จริง